ซัมเมอร์ที่สวีเดนปีนี้เป็นอะไรไม่รู้ไม่ร้อนเลยอากาศคือเน่ามากอาทิตย์หนึ่งคือแดดออกอยู่วันหนึ่งที่เหลือฝนตกบ่อยที่บ่นเพราะว่าช่วงนี้อินกับการออกไปแคมปิ้งมากอากาศมันไม่ดีมันออกไปแคมปิ้งก็ไม่สนุกวันนี้แดดดีพรุ่งนี้ฝนตกค่ะก็เลยรีบแพ็คของออกมาแคมปิ้งกันที่ Vaxholm นะอยู่ใกล้กับสต็อกโฮล์มนะห่างจากสต็อกโฮล์มไป 40 นาทีเท่านั้นเองจริตของการแคมปิ้งที่สวีเดนนะทุกคนเขาก็จะมีรถบ้านรถอะไรกันใช่ไหมแต่เราคือกางเต็นท์นอนค่ะแคมป์ที่เรามาวันนี้นะชื่อว่า
ค่ะ
Askrike Camping นะเสียค่ากางเต็นท์คืนละ 250 โครเนอร์สองครั้งก่อนที่เราไปกางเต็นท์เราใช้บริการของ First Camp ใช่ไหมครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกเลยที่เราไม่ได้ใช้บริการของ First Camp แล้วเราก็จะกางเต็นท์แบบไม่มีไฟฟ้านะคะ เพราะว่าเราวางแผนว่าจะมากางเต็นท์แค่คืนเดียว ตรงนี้จะเป็น service house นะมีห้องน้ำมีห้องอาบน้ำแล้วก็มีห้องล้างจาน แต่ข้อเสียสำหรับแคมป์นี้ก็คือเราจะต้องซื้อน้ำอาบน้ำเองนะเวลาอาบน้ำก็ต้องติดบัตรที่เราได้มาใช่ไหมแล้วก็เขาก็จะคิดนาทีละ1โครเนอร์และตรงนี้ก็เป็นที่เราจะกางเต็นท์นอนกันคืนนี้นะคะเบอร์ 11 ถ้าใครมาที่นี่ก็แนะนำเบอร์ 11 นะเพราะว่ามันอยู่ติดแม่น้ำเลย ข้างๆกันก็มีเบอร์ 12 นะเผื่อใครมา 2 บ้านก็จองติดกันเลย 11 12 ปีนี้เป็นปีที่ 2สำหรับการเข้าวงการแคมปิ้งนะเราก็ยังไม่professional เท่าไหร่จริตจักร้านของการแคมปิ้งของแต่ละประเทศก็ไม่เหมือนกันนะทุกคนอย่างการกางเต็นท์ในสแกนดิเนเวียนเขาก็จะเน้นแบบเต็นท์ไม่ได้ใหญ่โตมาก
จริต อา
เน้นลู่ลม เน้นกันแดดกันลมกันฝน เพราะว่าช่วงหน้าร้อนเนี่ยฝนก็อาจจะตกได้ทุกคนแล้วก็ลมค่อนข้างแรง
ช่วง
แต่ตอนนี้ดิฉันก็ดูเต็นท์ที่มันใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะแล้วก็สามารถยืนในเต็นท์ได้เลยและทุกครั้งที่เราออกมาแคมปิ้งนะเราแทบจะไม่จับโทรศัพท์เลยแทบจะไม่เสพโซเชียลมีเดียเลยเพราะว่าเราอยากอยู่กับธรรมชาติเราชอบการพักผ่อนแบบนี้มากมันคือ social detox ของจริงเลยแล้วโนเอลลูกชายดิฉันคือชอบการแคมปิ้งมากมาทีไรไม่เคยอยากกลับเลยอยู่บ้านทุกอย่างต้อง
และ เลย
perfect มือเลอะนิดนึงก็ร้องให้ไปเช็ดให้แล้วแต่ว่าอยู่ข้างนอกเลอะดินเลอะโคลนไม่เป็นอะไรค่ะ ข้าวไม่สุกก็กินได้เป็นไงล่ะ ลูกใครชอบโดน spoil เหมือนลูกฉันจากปู่ย่าตายายต้องพาออกมาแคมปิ้งบ้างนะดัดนิสัยเมนูแคมปิ้งตอนเย็นอร่อยสุดก็ต้องเป็นมาม่าต้มค่ะทุกคนกินหมดเป่าเองอะไรเองอยู่บ้านนี่ร้อนนิดนึงก็ไม่กินต้องให้แม่เป่าอยู่นี่เป่าเองค่ะ
เม
เป็นไงล่ะและนี่ก็คือเวลาตี 5สวีเดนนี่ก็คือข้อเสียของเต็นท์นี้เพราะว่ามันสว่างทุกคนสแกนดิเนเวียนคือพระอาทิตย์เที่ยงคืนตี 4สว่างแล้ว แต่รุ่นต่อไปที่ฉันอยากได้ก็คือรุ่น Black Out ที่ห้องนอนมันก็จะมืดๆหน่อย แต่ราคารุ่น Black Out ก็จะสูงมากเพราะฉะนั้นดิฉันใช้ผ้าปิดตานอนต่อไปค่ะ ตื่นเช้ามาตี 5เตรียมเก็บเต็นท์ค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่าอีก 2 ชั่วโมงฝนจะตกนะ เราก็เลยต้องรีบเก็บเต็นท์ก่อนที่เต็นท์มันจะเปียกไปมากกว่านี้ทริปหน้าจะพาไปกางเต็นท์ที่ไหนอีกกดติดตามไว้นะคะ เพราะว่าปีนี้ไม่ได้มากางเต็นท์ที่นี่ที่เดียวแน่นอนค่ะ